นี่คือสภาพห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแตกหมดเลยครับ นี่ครับนี่ครับดูครับ ห้องน้ำแตกหมดเลยครับ ดูนะครับดูดู ไอคนเหี้ยจังไรแบบนี้เอาไว้ทำ ทำคุยอะไร มันล่อหลังคาบ้านผมแตกเป็นบางบานเลยครับ ไอคนเหี้ยแบบนี้ครับ คนจัง คนเหี้ยคนจังไรครับ ไอคนเหี้ยคนจังไรครับ มันล่อหลังโครงหลังคาบ้านผมแตกหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับสภาพ ขี้ดงขี้ดิน ก้อนนงก้อนหินเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ขี้ดงขี้ดินเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง มันล่อหลังโครงหลังคาแตกหมดเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวโลกครับ มันล่อหลังโครงหลังคาแตกหมดเลยครับพี่น้องเอายังไงดีครับจะให้ผมทำยังไงดี เอามันเข้าคุกก็ไม่ได้ครับ ต้องพิสามันอย่างเดียวครับ พิสามัน พิสามันไอ้คนจังไรข้างบ้านครับ ขนาดคนไม่อยู่บ้านมันยังล่อครับ มันยังเฟี้ยงใส่ครับ ดูครับนี่คือก้อนหินครับก้อนหิน นี่คือก้อนหินครับนี่คือก้อนหินนี่ครับก้อนหินครับ นี่ครับ มันเอามาโยนใส่ครับ นี่ครับ หลังโครงหลังคาแตกหมดเลยครับ ห้องน้ำดูไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ก็ก้อนหินครับ นี่ก็ก้อนหินครับนี่ก็ก้อนอิฐครับ ดูนี่ครับ มันล่อกระจัดกระจายเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสภาพมันโยนใส่บ้านผมครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพุนไปหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ พุนไปหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เช่นกันครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ก็เช่นกันครับ มันล่อแตกหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ มันล่อหลังโคหลังคาฝ้าแตกหมดเลยครับพี่น้อง มันเอาจนบินจนแตกหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มันล่อรั่วหมดเลยครับ นี่รั่วครับ รั่วหมดทั้งหลังเลยครับ ไอ้คนจังไรมันเฟี้ยงใส่เข้ามาทุกวันทุกคืนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ล่อตรงล่อแตกหมดเลยครับพี่น้องครับ สว่างโล่งโจ้งเลยครับพี่น้องครับ นู่นก็แตกครับ แตกเกือบทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับ แตกทั้งบ้านเลยครับ ครับเนี่ย มันล่อแตกหมดเลยครับพี่น้องครับ มันล่อแตกหมดเลยครับ ฟูฟ้าพังหมดเลยครับ โดยเฉพาะห้องน้ำครับ โดยเฉพาะห้องน้ำครับพี่น้องครับ ดูครับดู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 ครับดู โดยเฉพาะห้องน้ำครับแตกหมดเลยครับ บินหมดเลยครับ หลังโคงหลังคารั่วหมดเลยครับ คนจังไรแบบนี้เอาไว้ทำไมครับพี่น้อง มีทางเดียวเอาปืนมายิงมันอย่างเดียวครับพี่น้องครับไม่ไหวแล้วครับ ผมก็สุดทนครับ วันนี้ผมสุดทนแล้วครับ มันทั้ง ปาทำลายข้าวของบ้าน ผม กระจัดกระจายหมดเลยครับพี่น้องครับ ห้องน้องห้องน้ำแตกหมดเลยครับพี่น้อง หลังคงหลังคาพังหมดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หลังครัวก็หลังครัวก็ พังครับพังทลายหมดเลยครับพี่น้องครับดูครับดู ดูครับดู มันล่อรั่วพุนหมดเลยครับ